กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนูไก่ทอดน้ำปลาด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน มีขั้นตอนยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีปีกไก่ น้ำปลา พริกไทย แป้งชุบทอดนะคะ ปรุงสำเร็จค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้ปีกไก่นะคะ เป็นปีกไก่กลางนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำปีกไก่นะคะ มาบั้งก่อนนะคะ เพื่อให้เวลาที่เรานำไปทอดเนี่ยจะได้สุกง่ายค่ะ แล้วเราก็หมักไก่นะคะ ด้วยน้ำปลานะคะ ให้ทั่วไก่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ เพื่อเป็นการปรุงรสนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ แป้งนะคะเราก็จะใช้แบบที่ปรุงรสสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะง่ายนะคะต่อการทำค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ก็คลุกให้ทั่วๆไก่เลยนะคะ หมักไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราต้องการทอดไก่นะคะ หรือว่าครบเวลาแล้วเราก็นำไก่ออกมานะคะ จากตู้เย็นค่ะ แล้วก็นำไก่ที่หมักแล้วนะคะ มาจัดวางเรียงนะคะ ในหม้อทอดค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไปทั้งหมดประมาณ 8 ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำเข้าไปเลยนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ปรับอุณหภูมินะคะไปที่ 180 องศาค่ะ รอบแรกนะคะจะใช้เวลา 15 นาทีค่ะ รอบแรกนะคะก็จะได้ไก่ออกมานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ไก่ค่ะ เมื่อกลับไก่ครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะนำไปทอดต่อค่ะ รอบนี้นะคะก็จะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ก็นำไก่ออกมาจากหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ เราก็จะได้ไก่ทอดน้ำปลานะคะ ที่สีสวยกำลังดีแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ